เฮ้ยเพื่อนหวัดดีหวัดดีอะไร วันนี้จะมาสอน วันนี้มีครูจะมาสอนกระโดดร่มอ่ะฮะ อย่าบอกนะที่ให้ขึ้นมานี่เพื่อกระโดดร่มเหรอ ก็ประมาณนั้น ไอเมล่อนแมนมึงพอไหวไหมกูก็พอไหวอยู่นะ แล้วพูดถึงไอ้นี่อ่ะไอ ช่างไม่ ไอช่างไม่ของมึงแหละ ชื่อกูชื่อไอ้นี่แมงกะพรุนแมนฮะ แมงกะพรุนอ๋อโทษทีโทษที นี่มึงจำชื่อตัวเองผิดด้วยเนี่ยฉันชื่อ แมงกะพรุนพุนพุนพุนแมนฮะช่างแม่งชื่อมึงเลย แล้วมึงกล้าไหม ก็กล้าแหละตอนนี้มีคนจะเยี่ยวแตกแล้วเพื่อน เอ้ยเยี่ยวแตกกันแล้วกูเนี่ย ฮะ มีคนจะเยี่ยวแตกเหรอฮะฮะฮะ อย่าเพิ่งไปสนใจเยอะเราได้เวลาไปแล้วครูเขาจะสอนแล้ว โอเคนะนักเรียน ก่อนอื่นก่อนที่จะลงอ่ะต้องเตรียมพร้อมสมาธิก่อนนะนักเรียน โอเค พร้อมนะ พร้อม 1 2 3ไปได้ เฮ้ยเขาไปกันแล้วไป เราจะรออะไรล่ะ วิว เฮ้ยเพื่อนเขาไปแล้วเราไปด้วย เฮ้ยกระโดดชืบอ่ะชืบโอ้โห ตีลังกาสองตลบ ปึ๊บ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 อือฮือตีลังกาสามตลบ ไงไงไงตีลังกาหน้าแล้วก็ตีลังกาหลังด้วยมันจะตียังไงวะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยชนกันแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยนักเรียนมายังไงกันเนี่ยมันกระโดดไปเชื่อเชื่อบุ้ง ไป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  ไปไปไปเรากระโดดลงไปเลยกระโดดลงไป เชื่อโอ้โหมันมาติดเพื่อนเนี่ยครูเข้าไปไหนต่อแต่ไหนแต่ไรแล้ว ว้ายเกือบแล้วเรา ปุ๊บกระโดดตีลังกาสองตลบโอ้โห ว้าฮ่า นักเรียนต้องกระโดดให้ดีนะว้าวติดกันเนี่ย ฮะ เดี๋ยวพวกเรายังไม่ได้ไปไหนกันเลยเฮ้ยพวกเรารีบตามเพื่อนไปเร็วไอ้คอมเมนต์ไอ้ มาไอ้เมล่อนแมนนี่ตามเพื่อนไปเร็วโอเค เขาบอกให้กระโดดตีลังกาแล้วทำไมกูต้องตีลังกาด้วยวะเนี่ยไม่เข้าใจคุณครูเขา เออมันก็จริงว่ะ เฮ้ยกระโดด เพิ่ม speed เพื่อนเพิ่ม speed ตรงนี้ มันจะเร็วไหม คนอื่นเขาจะหรือไอ้พวกมันจะไอ้คนสองหลังนี่มันจะตามมันจะติดเราทันได้ไง เฮ้ยกระโดดไป ไปก่อนเชี่ย เฮ้ย ไปดิครับ โอ้โหตีลังกากันนะครับฟู โหเพื่อนเขาไปกันแล้ว เฮ้ยทำไมครูเขาต้องไปอยู่ตรงกลางเนี่ย ที่ครูเป็นครูแล้วเนี่ย โอ้โห เขานี่ไม่ค่อยเหมาะสมกับการกระโดดร่ม ไปเฮียฮู เนี่ยฉันอยู่นิ่งๆอ่ะ อย่าโอ้ยตัวทีเพื่อน ฉันก็เจ็บเป็นนะ ครูครับจะทำไงต่อ โอ้ยแต่ผมก็เจ็บเป็นนะ นะครับครูโอ้ยทำไมผมเจ็บขนาดนี้ต้องการยา โอเค ฉันมียาวิเศษก็คือในการอย่างนี้มา อึบเอ้ยโอเคเสร็จแล้วคราวนี้ฉันก็หายปวดทุกอย่างแล้วเย้ นั่นไหนครูฉันเนี่ย ตามมานะนักเรียนโอเค กระโดด โอ้โหสบายแล้วเนี่ยสบายกว่าที่คิด เอ๊ะฉันก็ไปแบบปกติอะ เขาไปกันแต่ไกลแต่ไหนแล้วฉันต้องกระโดดไปกับเขาบ้างเพิ่มความเร็วเฮ้ยไอ้เมล่อนมันเพิ่มความเร็วแล้วฉันก็ต้องกระโดดไปตามเฮ้ยฉันต้องเหลือปิ้ว วิ่งเข้าไปไหนแล้วไปฮูฮูฮู ว้าวเข้าไปไกลๆเลยนะแต่ ก็ขอเอากับเขาด้วยเฮ้ยโอ้ขาฉันหักเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โทษทีเพื่อนว้ายมันตีลังกาเลยไอ้เพื่อนเว้ยคุณทำอะไรนักเรียน นักเรียนทำผิดกฎนะ นักเรียนไม่ฉันเร็วเกินไปฉันเร็วเกินไปช่วยด้วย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  เบรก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  ครูเขาสอนแล้วเฮ้ยขาก็หักโอ้ยชีวิต เขาบอกว่าต้องหยุดกางร่มก่อนเฮ้ยขาดูก็หักอีกชีวิตเฮ้ยฉันมียานี่วะฉันมียาวิเศษโอเคยานี้จะช่วยฉันหยุดเจ็บได้โอเคไป โอเคหายแล้วหายแล้วหายแล้วมาเฮ้ยตอนเฮ้ยมันเบรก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 โอ้ย โอเค ต้องไปทีละนิด นี่ก็ถึงนี้แล้ว โอ้ยนักเรียนก็ช้าเกินโอ้ยโอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ย ไอ มะเขือเทศแมนมันทำฉันเจ็บขนาดนี้ได้ไงเนี่ยไอมะเขือเทศแมนมึงเจอกูแน่ ลงไปบนพื้นมึงเจอกูแน่ ฮิฮิฉันหรอ ครูผมขอยาหน่อยได้ไหมโอ้ได้ โอเคได้ยาแล้ว ลงไปบนพื้นมึงเจอกูแน่ข้าวโพดแมนไม่ใช่ข้าวโพดไอ้ มะเขือเทศแมนนี่กูเจอตัวมึงแล้ว ฮะอะไร มึงเจ็บตัวใจ ไปเลยมึง เนี่ย ร่มชูชีพร่มชูชีพโอ้ย เฮ้ยฉันเกือบตาย ปุ๊บ เย้ฉันผ่านปุ๊บฉันก็ผ่าน โอ้ยหนักอะไรแล้ว ปุ๊บปุ๊บม้วนหนึ่งตลบแล้วก็ลงอย่างสวยงาม ครูก็ง่ายๆอยู่เลย ครูจะไม่ซับซ้อนอะไรมาก โอ้ยโอ้ยหลังจะพังอยู่แล้วโว้ยโอ้ย โอ้ย ขาอ่อนแล้วขาอ่อนแรง ครูหลังมากเกินไปหน่อย เอานักเรียนกลุ่มอื่นล่ะไปติดอยู่บนหลังนี้หายายโอ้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 ยมันจะติดโอ้ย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  มันไม่เสียวคอว้ายไม่น่าพูดเลยเรา ไปเว้ยโอ้ยโอ้ย มาแล้วครับ โอ้โห ฉันจะลงไปกับเพื่อนด้วยสินะไปเลย โอ้ยฉันมาติดตรงนี้ไปโอ้โห ไปกันหรือเปล่า ยังมีอีกไหม เคไปหมดแล้วไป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 โอ้โห ไป โอ้ยโอ้ยฉันไปไกลไหน ว้าวทางมันก็โอ้ยแต่แข้งขา โอ้ยปวดเข่าเลยเราปวดเข่ากูถูกให้ยามานี่นะเนี่ยยาฉันเจอแล้วโอเค ก็ต้องฉีดเข้าไป ยายปวดแล้วฉันก็กลับมายืนได้ปกติแล้ว ใช่คุณครูให้ยามานี่นะ นี่ไงยาฉันเจอแล้ว ยาแก้ปวดจิตปวดร้อนปวดตุยปวดตายนะครับผมยาแก้ปวดตายโอเค หายแล้ว เฮียว ผมมาถึงแล้ว โอ้ยแต่มาถึงไกลๆหน่อย ไม่เหมือนเพื่อนเขา โอ้ นี่มาติดอยู่นี่ฮะเฮ้ยเจ๋ยโอ้เฮ้ยกระโดดตลบโอ้โห มาถึงแล้วค่ะ เอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ้ายเอาอีกแล้วปุ๊บ เฮ้ฮิฮิเป็นไงล่ะ การกระโดดร่มแบบ perfect โอเคทุกคนผ่านหมด ทุกคนผ่านทุกคนผ่านทุกคนผ่าน ฮะ ทุกคนผ่านแล้วเย้ โอเค เราผ่านแล้ว เราผ่านแล้วโอ้ยโอ้ย โอเค เลยกระโดดแรงไปหน่อยมาตรงกลางเลย เว้ยกระโดดแบบ perfect จะให้แกมากกว่าเพื่อน ไอ้ มะเขือเทศแมน ฮะ ขาฉันหักเลย โอเคฉันก็ให้น้อยกว่าเดิม โอ้ย พวกเราก็ผ่านเนาะโอเค กระโดดแบบตีลังกาแบบ ไม่โอ้โห นี่ไง เฮ้ยฉันบวกคะแนนให้กับไอ้เมล่อนแมน เพราะมันทำดีมากแล้วก็มากางร่มด้วย โอเคแต่ผมมา แกก็หักคะแนนนิดนึงแต่แกก็ยังได้บวกอยู่ดี ยี่ คะแนนผมมันหักนิดนึงเมื่อกี้ โอเค ไปถึงสนามรบจริงได้เลยเพื่อน ฮะหมายความว่าไงครับสนามรบจริงเหรอ โอ้ยโชคดีนะนักเรียนโอเคครับ ในสงครามเวียดนาม พร้อมยังไอ้ผู้ทหารพร้อมแล้วปล่อยไปตัวได้เลยโอเค โอเคโอเคตอนนี้พวกเรากำลังอันนี้นะเพื่อน เข้าใจไหม พวกเราภารกิจลงไปได้เลยโอ้โห ภารกิจเนี่ยก็มันก็โอ้โห ยาย สงครามเวียดนามนี่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะแต่มันไม่น่ากลัวเท่าการกระโดดร่มของนั่นหรอกนะครั้งแรกอะนะ เฮ้ยโอเคฉันเจอตัวไอ้พวกนั้นมาแล้วก็ยิงเลย ชิวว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 ิว ปู ไม่ ฮะเดี๋ยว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  ตายฉันตายแล้วอู้ย
คืออะไรอ่ะไปเดินที่ไหน
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยปล่อยตัวไม่ถึง5 วิตายกันภายใน5คือฝึกกันเป็น5 ชั่วโมงอันนี้ตายภายใน5 วินาที เฮ้ยอยู่กับผมคนเดียวแล้วผมคนเดียวเฮ้ยโอ้โห คนอื่นเขาแบบ โอ้โหตึนแต่ อุ้ยผมเจออีกแล้ว เล็งเลยเหรอครับต้องเล็งแล้ว ยิงได้ ยิงได้เลย ยิงได้เลย มันเบี้ยวอยู่แล้วกระสุนล็อกเป้าหมายแววแววแววเป็นไปบ่ได้ ตุย เรื่องก็ประมาณนี้แหละเพื่อนอ๋อถ้างั้นแสดงว่า มันจะไม่คนจะไม่ตายถ้าเราไม่เกิดสงครามใช่ไหม ก็ประมาณนั้น เพราะตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่างสงคราม อ้าว ถ้าเราอยู่ในช่วงสงคราม แสดงว่าไอ้รถคันนั้นอะรถอะไรนะ รถคันนั้นอะเพื่อน เงี้ยว จบแบบสมบูรณ์